สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามของวันนะคะ <laughs> ได้จักคลิปแล้ว
ในสอง ตอนนี้ยังบ่ทันได้ฟัง
<laughs> สรุปแล้วยังบ่ทันกินข้าวนะคะหมู่กินเรียบร้อยแล้ว
บ่ทันได้กินข้าว เอามาไว้ซื่อๆค่ะตอนนี้
<laughs> จนเย็นแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะหลายๆคนถามมาว่าครูผึ้งกับน้ำหวานเป็นหมู่กันติแม่นค่ะ
อายุส่ำกันค่ะพี่น้องค่ะ
คำตอบคือเพื่อนกันนะคะ ล่าสุดมีได้มีหมู่เป็นนางเอกแล้วนะคะพี่น้อง
อัน เจ้าของเกิดเจ้าของเกิดเดือนใด
<laughs> มิถุนาเจ้าของเด้
มิถุนาเขาพฤษภา
เกิดก่อนเดือนหนึ่งไล่ๆกัน
ปาดว่า ตำอุ้ยหมู่กันนั่นล่ะ
แม่นรุ่นเดียวกัน
แม่นหมู่กันหมู่กันค่ะ
เกิดสี่สองเด้เนาะ
สี่สองแม่นปีเถาะ
แม่น แม่นปีเถาะ
ส่ำกันค่ะ
ครั้งแรกนะคะ
อัน
พี่น้องที่มีหมู่รุ่นเดียวกันเป็นนางเอกพี่น้องค่ะ
โอ้ ย
อันนี้ก็จักเพิ่นสิเถิบไปไส
เจ้าของ
คือว่ามาอยู่นำกันซั่นเดะ
ฮะ
จัง
เออแม่นบ่หมายถึงอยู่ไสนี่
อยู่ไสก็อยู่วงเดียวกันเด้อนี่เจ้าของอะอยู่ไส
เออ
ฉันมาผิดบ่นี่
ฉันมาผิดงาน
เจ้าของอะอยู่ไสเขาอยู่วงเดียวกันเด้อนี่
ฉันมาผิดงานแม่นบ่ อันนี้เป็นคลิปแรกที่สิได้สัมภาษณ์กันแม่นบ่คะเนี่ย
แม่นค่ะเพราะ
เออ
ป๊าด
เห็นกันดูเว้าเว้าไว้หลายรอบแล้วว่าสิสัมภาษณ์
เว้าเออเว้ากันนั่น
เพิ่งได้คุย
เว้ากันดูแล้วเด้ฉันสิสัมภาษณ์เธอแหน่เด้อว่าซั่นว่าแต่ว่าก็บ่ทันได้มีโอกาส
แม่นค่ะ แต่ว่าบ่คันได้สัมภาษณ์จนว่าช่องอื่นเขารู้จักตัวตนไปเบิดแล้วช่องนี้หัวก็
แม่น
มาทำความรู้จักนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้ขอถามหน่อยนะคะ อันมาแต่ไสก่อค่ะ มาแต่วงใด
มาตาอำเภอปะไทยจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อเป็นคนโคราชอืม
คนโคราช มาเว้ากันแบบอันเพื่อนๆก็ได้ปะ
<laughs>
อันนั้นเขาคือบ่เต็มหรอ
ก็นี่ล่ะสิถามแบบเพื่อนๆเลย
กันเองกันเอง มา
ก็ยังว่าแต่กี้เป็นก็เป็นหมอลำอยู่แล้ว
แบตเกลี้ยงเลยเจ้
แต่กี้เป็นหมอลำแต่ว่าเป็นนั่นหมอลำ
นี่เด้ ปลั๊กไผอะ
หมอลำใหม่หมู่หมอลำหมู่หมอลำขอนแก่น
ฮะ
อ๋อ หมอลำเรื่องคือกัน
แม่นหมอลำเรื่องขอนแก่นทางทำนองขอนแก่นบัดนี้ก็เลยอยากมาพลิกผันมาหาประสบการณ์ทางลำเพลิน
เอาแต่
แสดงว่าก็เป็นหมอลำมาโดนแล้วประสบการณ์จักปีแล้วค่ะ
บ่มีหาแต่บ่มี
เอ่อคันนับนับเป็นตัวเลขได้ก็ประมาณห้าปีได้ห้าปีที่อยู่นำหมอลำใหม่
อืมก็ถือว่ามีประสบการณ์พอสมควรนะคะ นางเอกมากฝีมืออยู่ซั้นน่ะพี่น้องค่ะ
อันแต่ว่าทางลำเพลินนี่ฝากกันผู้พึ่งกันติวให้แนะนำแหน่เด้อ
<laughs> เออ <laughs> เราสิได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน เพราะว่านี่ก็ฮอดกับปีสองคือกันนะคะ
เออฝากฝากไว้นำแหน่ฝากไว้นำแหน่มาใหม่อีหลี
<laughs> ใหม่ทางด้านลำเพลิน แต่ว่าเก่าทางด้านลำขอนแก่น
ทางคนก็สิแบบว่ามีมีประสบการณ์แบบพอรู้มาอยู่จั่งซี้น่ะค่ะอันใดที่ผ่านมาก็พอรู้มาอยู่
พอมีประสบการณ์ทางขึ้นลำเรื่องก็บ่ยากดอก
คล้ายๆกัน
เก่งกว่าเราไปหลายเท่าแล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีประสบการณ์หลายกว่า
หือ
<laughs> แต่ว่าได้ยินข่าวว่าอยู่รถแห่มาก่อนบ่หรือจั่งใด
แม่นค่ะอยู่ อ่า รถแห่ก็ไป รับงานวงดนตรีนอก ดนตรีสดจั่งซี้ งานนอกจั่งซี้ก็ไปหลาย แล้วก็เคยไปเรียนรำ อั่น กลอนประยุกต์มานำอยู่จั่งซี้นะค่ะ
อืม ป๊าดเพิ่นผ่านมาซุทางแล้วพี่น้องคะเกือบสิไปฮอดลำซิ่ง
ก็แบบว่า คัน คันแบบว่า คันแบบว่าเอา อั่น ทางเสียง เสียงจั่งซี้ ทางเสียง ทางความบันเทิงจั่งซี้ ก็คือแบบว่ามักอยู่แล้ว ก็เลยอยาก
มักทางด้านนี้อยู่แล้ว
ขวนขวายแม่นค่ะขวนขวายหาประสบการณ์แบบว่าอันใดที่บ่ทันรู้จั่งซี้ อยากรู้ เป็นคนที่แบบอยากรู้อันใดที่มันบ่ทันได้รู้แม่นแม่นค่ะ
อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
ประมาณนั้นล่ะ
คักเติบพี่น้องพร้อมพัฒนาและอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆเป็นกำลังใจให้นางเอกน้ำหวานแหน่เด้อค่ะ
ฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ให้ใน ให้น้องน้ำผึ้งนำค่ะ เพราะว่าตอนนี้ เอฟ ซี เพิ่นหลายแรงแซงเราไปไกลเติบพี่น้องค่ะ เปิดช่องคราวเดียวพุ่งจูด
ว่าไป เปิดช่องเขาเดี๋ยวถือว่าพ่อพ่อแม่แม่
ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าใดล่ะค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ให้การต้อนรับดีดีค่ะ ต้องขอบพระคุณไปถึงพ่อพ่อแม่แม่นะคะ
แม่น
ว่าสิโพสต์คลิปบ่ทันได้ทันหมู่อีกอยู่
<laughs> หมู่ลงไปแล้วนางเอก
ตอนนี้ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเกือบเจ็ดร้อย
ป๊าด ทันครูผึ้งแล้ว ครูผึ้งเปิดช่องมาสิสองปีแล้วพี่น้อง
โอ้น้ำหวานกับน้ำผึ้งไปนำกันได้อยู่
น้ำ <laughs> แม่น มีแต่ผู้ว่าน้ำหวานกับน้ำผึ้งมาพ้อกัน
หวานหวานคือกัน
แต่ว่าสู้ความยิ้มหวานของน้ำหวานบ่ได้นะคะ
ของมีไก่กับท่านเด็กกินแล้วเนี่ย
คือกันอยู่คือกันอยู่
<laughs> ก็ยิ้มหวานอีหลี แต่นี่เว้าช้า <laughs> เว้าบ่ทันเขาดอก แต่สัมภาษณ์นี่เพิ่นก็ยังว่าเบิ่งคลิปครูผึ้งต้องเพิ่มความเร็ว หนึ่งจุดสองห้า
โอ้ เพิ่นแซวเพิ่นฮักเพิ่นแซวเพิ่นฮัก อันนี้ลางเทื่อก็เว้าบ่เก่งปานใดคันบ่มีอั่นคันไปว่านั่งเว้าผู้เดียวจั่งซี้ก็เว้าไปบ่เป็นคือกันเว้าบ่เก่ง
ต้องมีพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ถามเนาะยามไลฟ์สด
แม่นแม่นค่ะ
คือกัน
คันแบบนั้นน่ะไปได้อยู่
แม่น คันมีผู้ถามก็น้ำไหลไฟดับคือกัน
ต้องมีคนสัมภาษณ์ แม่น ประมาณนั้น
<laughs> เอ้าคันเรานั่งอยู่ผู้เดียวบ่มีคนถามเราจักสิเว้าหยังเนาะ
แม่นเนาะ
จัก จักสิให้เว้าเรื่องหยังคันเพิ่นบ่ถาม
แต่คันเราอยู่นำกันสองคนบ่มีคนถามก็คือเพิ่นสิบ่เว้าเลยแม่นบ่
แม่น
บ่มีคนเว้าบ่
เว้าตั่วเนาะ <laughs> สิบ่เว้าจั่งใด <laughs>
โอ้
ทางหลังนี่ก็ก๊องแก๊งก๊องแก๊งนะคะ
ค่ะใจเย็น ใจเย็นๆเด้อ
ตื่นเต้น
อันนี้ก็คือมานำรถบัสนำกัน เราก็ขึ้นคันเดียวกันนี่หว่า
แม่นขึ้นคันเดียวกันพร้อมแต่ว่าก็บ่ได้เว้ากันเดะนั่งคนละหม้อง
<laughs> แต่ว่ามื้อเช้านั้นมีคลิปหลักฐานเด้อาบแห้ง <laughs> นางเอกสาวอาบแห้งลงไปแล้ว <laughs>
ลงไป ลงไปแล้วติซักแห้งครับพี่น้องคะมื้อเช้านี้ตื่นขึ้นมาซักแห้งไว้ก่อนบ่เป็นหยังดอกเนาะเราก็
บ่เป็นหยังค่ะ
น่าจะบ่ได้อาบคือกันล่ะจั่งจั่งอาบเทื่อเดียว
แทบสิซักแห้งทั้งคันค่ะมื้อนี้ เอาเลยค่ะ ป๊าด ผู้เสิร์ฟน้ำ ผู้เสิร์ฟน้ำ เป็นกำลังใจให้ผู้เสิร์ฟน้ำเด้อค่ะ
ค่ะขึ้นขนมไปว่าหั่น
เป็นกำลังใจให้สาวเสิร์ฟเด้อค่ะมื้อนี้ <laughs> ผู้เสิร์ฟน้ำก็หวานบ่แพ้กันเลย <laughs> สู้ๆทุกคนเนาะมามื้อนี้ก็แบบถึงถึงสิบ่ได้คุกคีบ่ได้สนิทเลาแต่ก็ใจหายเนาะมาเห็นแบบ
อันนี้คือแบบว่า บ่มาบ่ทันครูเนาะ เป็นงานที่แบบว่าได้มาแต่ว่า
แม่นได้เคยเห็นเลาบ่คะเคยเห็นแบบ
เคยเห็นเทื่อหนึ่งค่ะ ตอนมา อั่น เซอร์ไพรส์พี่แมน มาโดม โดมสาวน้อยเซอร์ไพรส์
อ๋อ
อั่น พี่แมนอยู่ขวัญใจแฟน ได้มาพ้ออาจารย์ครูเออยู่เทื่อเดียว
อืม เคยพ้อตัวเป็นเป็นครั้งหนึ่ง
พ้อเทื่อเดียว แม่น ตอนนั้นที่ว่ามาน่ะ เลา เลาก็เคยเว้านำอยู่ว่า อั่น เพราะว่าพี่แมนเพิ่นว่าเพิ่นจะบ่ไปต่อเนาะ อ้ายเลาว่าเลาจะยกวง
แต่ปีที่แล้วบ่ค่ะหรือจั่งใด
ตั้งแต่เลาเฮ็ดปี เลาเฮ็ดหมอลำได้ปีเดียว ว่าจะไปต่อปีที่สอง แม่นค่ะ
อืม
บัดนี้ก็เลยได้มา อ้ายเลาก็มารับเชิญของ อั่น
สาวน้อย
หมอลำสาวน้อย บัดนี้
อ๋อแสดงว่าแต่กี้อยู่ขวัญใจแฟนอ๋อ
แม่นค่ะ อยู่กับพี่แมน บัดนี้ก็เป็นว่าเลาอะจะบ่ไปต่อ จะบ่เฮ็ดวงต่อ บัดนี้พอดีกับพ่อโจได้เอิ้น ได้แบบว่าเอาอ้ายมารับเชิญในวง ก็เลยได้มาเซอร์ไพรส์เลา
ก็เลยได้มานำ
แต่ว่าเลาก็บ่รู้ดอก มื้อนั้นมาเซอร์ไพรส์เลากับพี่นางเอก แล้วก็กับทีมงานครูไก่นี่ล่ะ ตอนนั้นอยู่นำกันเบิด
อืม
มากับครูไก่กับพวก อั่น พี่พี่อยู่ในวงนำ แม่นค่ะ มาร้องเพลงเซอร์ไพรส์เลา
แสดงว่าแต่กี้เจ้าของก็เป็นนางเอกอยู่ขวัญใจแฟน
แต่กี้ตอนปีแรกบ่ทันได้ขึ้นเป็นนางเอกค่ะ ตอนปีแรกก็ไปร้องเล่นเต้นรำนี่ล่ะ ร้องเล่นเต้นรำ
อืม
แล้วบัดนี้ อ่า มีพี่นางเอกผู้หนึ่งมานำ แม่น พี่นางเอกผู้หนึ่งมานำ บัดนี้ก็เลยว่าอ้ายเลาว่าเลาบ่ไปต่อ แต่ว่าใจเรานี่พร้อมที่สิสู้นำอ้าย พร้อมที่สิสู้นำอ้ายก็เลยว่า มาเซอร์ไพรส์เลาอยู่ในงาน ก็เลยมาได้มาพ้อครูเออยู่โดม
พ้อเลา
แม่นค่ะ ครั้งเดียวพ้ออยู่โดม แต่ว่ามื้อนั้นเลาก็เว้าอยู่ว่า อั่น คันอ้ายเลาบ่ไปต่ออีหลีก็มาอยู่นำกันเด้อ อือ ครูเลาเคยชวนไว้
อืม บัดพอได้มาอยู่แล้วก็เลยบ่ได้อยู่นำกันซ้ำบัดนี้
แม่นบัดพอมาก็มาบ่ทันกันค่ะพี่น้อง
แม่นผู้หนึ่งก็เลยไปซ้ำ
มาบ่ทันกัน ก็เลยได้มาส่งนี่ล่ะ ได้มาส่งเลามื้อสุดท้าย
แม่นมาเห็นครั้งเดียวแล้วก็มามาเห็นนี่ก็คือมาส่ง่เลยนะคะเป็นบรรยากาศที่โศกเศร้าพี่น้องคะ
แม น เป็นงาน บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดดอกค่ะ บ่มีผู้ใดอยาก อยากมางานจั่งซี้ดอกเนาะ
แม่นค่ะ
อือ
เราก็บ่ได้นึกบ่ได้มีเสื้ออิหยังแบบนี้บ่ได้เตรียมใจว่าสิมางานจั่งซี้นะคะพี่น้องคะบ่มีไผอยากให้เกิดถึงบ่ได้คุกคีก็ได้มารับรู้เนาะว่ามีคนรักเลาหลายพี่น้องคะ
แม่นแม่น คนรักเลาหลาย แม้กระทั่งจากไปจั่งซี้ก็คนคิดฮอดเลาหลายแหม
แม่น จากไปให้คิดถึง
อืม
แสดงว่าเจ้าของมาแต่ขวัญใจแฟนต้องรู้จักพี่เบลลลิตาไหม
อืม รู้ค่ะ รู้ รู้
รู้ใช่ไหม
ตอนนี้เพิ่นขึ้นเป็นดาวร้ายแล้ว
บ่
เป็นดาวร้ายแล้ว
เพิ่นเคยสิมาอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์เดะ
แม่นบ่
ปีที่แล้วเพิ่นมาอยู่นำกันนี่ล่ะ
อ๋อติ อ๋อเคยมาแล้วบ่
แต่ว่าเลาเลาเป็นอ้ายเราปีหนึ่ง
บ่ บ่ น่าจะรุ่นเดียวกัน
เอาตอน
น่าจะรุ่นเดียวกันไม่งั้นก็เป็นน้องเราปีหนึ่ง
ตอน ตอนมาถามเลาเดะเลาว่าเลายี่สิบหกแต่ว่าปีที่แล้วฉันยี่สิบห้าไง
เอาบอก
ก็เลยเอิ้นเลาว่าอ้ายเลาว่าเลายี่สิบหก
แต่ว่าเราเอิ้น เราเอิ้นเฮาพี่ เราเอิ้นเฮาเอื้อยว่าซั่นแต่ว่าก็เคยถามเลาเลาก็ว่า ประมาณยี่สิบหกแต่อาจจะเป็นน้องเดือน
เอา
มั้ง น่าจะเป็นน้อง
ถามเลาปีที่แล้วเลาว่าเลายี่สิบหกแล้วแต่ว่าปีที่แล้วยี่สิบห้าแต่ว่าเลาก็นิสัยดีดีเลามาอยู่คราวเดียว อันนี้เขายังไม่สัมภาษณ์ไม่ต้องอย่าเพิ่งพูดแทรก
นะ เขาอยากหยอก
นี่นะคะพี่น้องคะเขาอยาก มีปรากฏตัวในช่องเฮาตลอดเลยบ่รู้บ่เข้าใจคือกันพี่น้องคะ
เขาฮักเด้ไปไสก็มีแต่คนอยากหยอกเขา เขาเลยฮักเขาเลยอยากเอออยากเว้าหยอกเว้ากวนเว้าต่อยจักหน่อย
โอ้ยแล้วเบิ่งมีอาการ
โย่แฮ่งหลาย
บ่เขากินแล้วเขาอั่นรู้สึกว่าดมมือเจ้าของแล้วสิฮากนะเพราะว่าบ่อาบน้ำ
กินมือหรือกินอะไรก่อน
อุ๊ยอยากแล้ววันนี้นะคะเขายายข้าวสากก็เลยไปเอาข้าวสากมาพี่น้องค่ะ ป๊าดพระเอก คือบ่ได้จุดธูปหา
ป้าหมากผู้ใดนี่ป้าหมากผู้ใดนี่
ฮะ คือบ่ได้จุดธูปหาคือไปรับข้าวสากเขาแล้ว พี่น้องคะมื้อนี้วันพระใหญ่
เอาก็ไม่ว่าเบิดน้ำ
สกาย วันพระใหญ่นะคะสกายกับก้องไปรับข้าวสาก
สิออกก็ออกเลยบ่เรื่องไหน
นี่นะคะบ่มีบทบาทนำเขาก็ต้องเอิ้นต้องเรียกเพื่อให้เฮาเรียกร้องความสนใจเฮาพี่น้องค่ะ
ผู้ใดบอกอย่างไร ได้ยินบ่ เออมีงาน
เพราะว่าครูเพิ่งหน้าฮักก็เลยอยากหยอกอยากกวนนะคะพี่น้องเอ้ยอุ๊ย ตกใจ ค่ายอ่อนหยังเขาทายอั่นคนมารับข่าวสารอยู่
เอามาให้
<laughs> นี่นะคะคลิปนี้เฮาก็สิปิดคลิปไปกับนางเอกสาว
ค่ะ
เว้ากันแต่โดนแล้ว
นางเอกสาว
พอกันแล้วโดนแล้ว
แต่หากหัวก็ได้สัมภาษณ์เป็นคลิปแรก
คลิปนี้เป็น
นี่น้ำหวานนี่น้ำเอก
นี่น้ำผึ้ง
อันนั้นน้ำผึ้ง
บอบอเกียวบอให้
มันจะเป็นอย่างมีน้ำคือเขาเนาะ
เอ้ย อยากแทรกเข้าตลอดเลยจักเป็นหยังเห็น มัก
อันนั้นก็น้ำคือกัน
บ่ เพิ่นเพิ่นมักเฮาเด้เนาะเพิ่นเพิ่นอยาก
สิสังเกตจังซี่เด้คันผู้ใดกวนเฮาดูแสดงว่าเขามักเฮา
แม่นเนี่ย
เขาสิมัก
ถ้าผู้ใดบ่กวนล่ะ
แม่นอยากมักอยากต่อยอยากกวนจังซี่
แม่นเฮาเฮาบ่เฮาบ่ทายก็มากวนเฮาจั่งซี้
ฮะ เพิ่นว่าหยังเกาะว่าหันนี่หยังเกาะ
<laughs>
โอ้ไหนเนาะแล้ว
สิท่าเบิ่งสิท่าเบิ่งพี่น้องค่ะเออ เออ เออ เอาปิดคลิปให้นะอันบุญข้าวสากมื้อนี้เป็นจั่งใดคือได้มารับส่วนบุญ
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณเพื่อนน้ำหวานด้วยนะคะ
ขอบคุณที่มาทำความรู้จักกันนะคะเพื่อนพึ่งค่ะ
<laughs>